เริ่มค่ะคนสวย
อ่ะโอเคกับคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะคอนเสิร์ตที่ผ่านมาก็สนุกสนานค่ะและเหนื่อยมากๆนะคะเพราะว่าก็นอกจากเล่นคอนเสิร์ตเราก็จะต้องเหนื่อยแล้วเราก็จะต้องมาเจอกับ วัฒนธรรมของแกรมมี่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็น RS กับแกรมมี่เนี่ยจริงๆอ่ะเราเป็นเพื่อนศิลปินเดียวกันก็จริงแต่ว่าวัฒนธรรมทางบริษัทเราบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องมา blend ตัวเองให้เข้ากันอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใช้การปรับตัวด้วยไหนจะคอนเสิร์ตไหนจะต้องปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างเหนื่อยค่ะ
การขึ้นร้องเพลงประกบกับศิลปินแกรมมี่ซึ่งในประวัติศาสตร์มันไม่เคยได้เกิดขึ้น
โอ้โห
กับพี่มอสเป็นยังไงบ้าง
อย่าว่าแต่ร้องเพลงค่ะประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยนะคะจะไม่ซ้ำค่ะโดนไหมคะโดนลิขสิทธิ์ไหมคะ
<laughs> ไม่โดนค่ะ
ไม่
ไม่
ถึง7คำได้อยู่
อ๋อยังได้อยู่นะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยอย่าว่าแต่แบบร้องเพลงร่วมกันเลยแค่ถ่ายรูปร่วมกันแล้วยืนติดกันก็ไม่ได้นักข่าวเนี่ยก็จะทราบดีว่าจะต้องมีใครสักคนมาคั่นเป็นคนกลางอะไรเงี้ยเราไม่สามารถจะยืนติดกันได้รักข้ามค่ายนี่เป็นอะไรที่แบบว่า
การ
จะต้องโดนผู้ใหญ่เรียกไปว่าแล้วว่าอีกว่าแล้วว่าอีกจนเลิกกันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เป็นเรื่องใหญ่จริงๆแต่ว่าวันนี้ได้มาร้องเพลงแล้วก็ร้องเพลงกับพี่มอสซึ่งมันสลับคู่กันเลยอะไรเงี้ยปกติเราก็จะได้อยู่แต่กับสมชายเนาะคะอันนี้เราก็จะมาอยู่กับสายแบบหวานๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกละมุนดี
สมัยนั้นเรามีประสบการณ์รักข้ามค่ายเหมือนคู่พี่เจมส์ทาทาที่เขาประกาศบนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
อยากเหมือนกันแต่ไม่มีโอกาสนะคะ
แต่คู่ของเรามีเขียนจดหมายนี่ครับ
อุ้ย
ค่ะ
มีเขียนจดหมาย
ไม่มาหาใครอ่ะ
ต้องรุ่นนี้อะ
เขียนไปแล้วเขาไม่รับรักอะค่ะ <laughs> ก็เคยเขียนจดหมายหาพี่เจเหมือนกันค่ะตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆตอนนั้นเราเป็น FC หรือเป็นอะไรยังไง
ตอนนั้นนี่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยยังไม่ได้เข้าวงการค่ะก็ได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตพี่เจเพราะว่า จัดที่กองบิน 41 ที่เชียงใหม่
ตัวจริงอ่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อเป็นผู้การกองบินอยู่ค่ะก็เลยได้มีโอกาสได้เข้าไปดูแถวหน้าพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าโดนตกด้วยพี่เจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขียนจดหมายไปหาในตอนนั้นนะคะ
แล้วพอมา
แต่จริงๆแล้วอะค่ะ
จะถามว่าพอมาเป็นนักร้องได้บอกพี่เจไหมคะว่าเรา
ได้ได้
ได้เจอกันมา
เคยแบบเป็นอย่างนี้มานะ
มันเป็นเรื่องที่คาใจมากปลดล็อกทันที
เป็นเพลงเข้าเพลง
เข้าสองเพลงเลยเนี่ย
คือบอกว่าเคยเขียนจดหมายไปแล้วพี่เจไม่ตอบ
เออ
พี่เจบอกว่าเราไม่ได้ ให้ซองเปล่าติดสแตมป์มาใช่ไหม
อ๋อต้องมีส่งกลับ
เออ
ต้องมีส่งกลับ
เออใช่สมัยนั้น
เนื้อ หาในจดหมายประมาณว่าอะไรครับพี่
ยุคเธอกับฉันมาก
จำได้ไหม
นอกจากเนื้อหาแล้วเนี่ยสมัยก่อนเราจะต้องมีระบายสี
เออ
ในตัวเขียน
อ่า
ใส่แป้งเอ่ยอะไรเอ่ย
ไม่จริง
ไป
สูตร
เก่ามากไหม
สุธิ ดาตองห้าหรือเปล่าเนี่ย
สูตรสำเร็จแฟนคลับมาก
เออ เออมีแบบพ่นแบบน้ำหอมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีแบบขีดค่าตรงด้วยสีในคำถามอะไรเงี้ยแต่คำถามไม่มีอะไรก็พี่เจชอบสีอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ส่งไปกี่ฉบับคะ
ค่ะส่งไปฉบับเดียวเขาไม่ตอบว่าไม่กล้าส่งไปอีกแล้ว
ไม่จริงพอได้มาเป็นนักร้องเราได้เจอพี่เจได้คุยได้เหมือนสารภาพ
แล้วได้บอกเขาไหม
ค่ะจริงๆพี่เจเนี่ยอาจจะไม่ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าพี่เจก็คือแค่เป็นช่วงสั้นๆแต่จริงๆที่ชอบมากๆเลยน่าจะเป็นพี่ใหม่กับพี่ตินา อันเนี้ยคือชอบแบบชอบเข้าเส้นโดยเฉพาะพี่ใหม่เนี่ยคือ เพลงนุกอาจจะร้องถูกๆผิดๆเข้าอาจจะผิดแต่ถ้าเป็นเพลงพี่ใหม่ขึ้นได้ทุกเพลง
เป๊ะมาก
อ๋อก็คือแสดงว่าเพลง
เป๊ะมาก
ตัวเองก็ไม่เป็นไรก็จะไปก่อนก็ได้จะคอมคีย์ก็ได้แต่ว่าถ้าเพลงพี่ใหม่ก็คือ
เป๊ะมาก
เป๊ะ
อ่า
เป๊ะไม่ผิดไม่ผิดไม่เพี้ยนแน่นอน
อย่ากลับดึกเลย
แต่เห็นในคอนเสิร์ตพี่นุ๊กบอกว่าพี่ใหม่ประสบอุบัติเหตุหลังเวทีด้วยเกิดอะไร
ใช่ ก็คือเป็นการล้มไปชนกันระหว่างพี่ใหม่กับพี่โดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วพี่โดมตัวใหญ่มาก นะคะสูงมากคือในใจยังคิดเลยว่าถ้าล้มมาโดนเราคือ
ไปเลย
ภาวะกระดูกพรุนต้องถามหาหักแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดีล้มไปโดนพี่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วล้มแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ใหม่เป็นไง
พี่ใหม่ก็ตอนนั้นไม่ได้รันถูก เพราะว่าเหมือนเจ็บไปเลยก็เล่นจริงเลย
อันนี้คือรอบวันเสาร์
รอบ run through ชนกัน run through พี่ใหม่ก็เลยไม่ได้ run through ก็ไปเล่นวันเสาร์เลยซึ่งก็แบบทุกคนลุ้นมากว่าแบบพี่ใหม่จะขึ้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คนที่น่าสงสารที่สุดนอกจากพี่ใหม่แล้วก็คือพี่โดมคือหน้าเนี่ยถอดสีแบบยิ่งกว่าถอดหน้ากากอีก
เอาเพลง
ถอดสี
เขาเพลงเก่งจังอะ
<laughs> เขาเพลงเก่งไหมคะ คือแบบหน้าจ่อยมาก เป็นแฟนคลับ
เออ
เราก็เลือกอะค่ะเลือกแต่คนหล่อ
แต่สิ่งที่พี่นุ๊กก็คือทุกอย่างพูดถึงก็คือหน้าเรา
ๆค่ะ
เด็กเด็กกล้องซูมไปก็คือ
ตั้งแต่ถอนสายบัวจนยันถอนสายบัวเวอร์ชันล่าสุดเราก็เหมือนเดิม
พูดจริงๆคือหน้าเรามีตีนกาไหมครับถามตรงๆเลย
ขอบพระคุณค่ะ
ถามตรงเรามีไหมเรามีคำว่าตีนกามีริ้วรอยนะ
มีสิคะไม่กล้ายิ้มอยู่เนี่ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องแบบ
แต่ว่ากล้องซูมไม่สามารถทำอะไรนุ๊กสุธิดาได้บนเวทีเลยนะ
อุ้ยไฟดีค่ะแต่งหน้าดีช่างดี
รู้สึกไงพอคนชมว่าหน้าเราเด็กลงเหมือนกลับย้อนกลับไปตอนถอนสายบัว
อาจจะไม่ใช่เรื่องของหน้าอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของ attitude มากกว่านึกออกไหมคะคืออย่างด้วยสภาพหน้าตอนนั้นวันนั้นและ continue มาที่วันนี้ก็ยังแย่อยู่เพราะว่าไม่ได้นอนเลยมันเป็นสัปดาห์ที่โหดมากๆไม่ว่าจะในส่วนของคอนเสิร์ตหรือว่า part เรื่องของส่วนตัวเอง คือทำให้กลับไปป่วยเลยด้วยซ้ำอะค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราพยายามรักษาในเรื่องของความคิด attitude อะไรเงี้ยค่ะการทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรายังเบิกบานรวมถึงมันไม่กี่ครั้งเลยที่ในชีวิตจะได้เจอกับคนดูอะค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้รับคอนเสิร์ตกลางคืนด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องแบบอัพพลังนิดหนึ่ง
อย่างคอนเสิร์ตมีศิลปินหลายคนบอกว่าต้องดูแลตัวเองแบบหน้าแบบจะต้องเป๊ะปังเพราะว่าหลายรุ่นเดียวกันเยอะอะไรเงี้ยอย่างเรามีก่อนจะเริ่มอะค่ะเราไปยังไงมาบ้าง
ค่ะ ตอนแรกก็มีไปเลเซอร์มา กะว่าสวยเต็มที่
เออ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นพินาศหมดเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็คิวงานตีชนกันวุ่นวายแต่ที่โหดที่สุดในชีวิตเลยก็คือตอนที่รันทรูกลับไปเนี่ยคือเหมือนเราเดินเข้าไปเนี่ยลมหายใจเฮือกสุดท้ายจะถึงบ้านแล้วอะจะถึงบ้านแล้วฉันจะนอนแล้วฉันจะพักผ่อนอะไรเงี้ยเท้าหงิกคือเป็นตะคริว
อ่า
อ่า
เพราะด้วยความ <laughs> คือเรากินยามะเร็งไทรอยด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไปกันพวกแคลเซียมไม่ให้เข้าร่าง
อืม
ทีเนี้ยมันจะนอกจากภาวะกระดูกพรุนแล้วแคลเซียมมันจะเป็นเรื่องของภาวะตะคริวด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เดินเท้าหงิกเข้าบ้านไปกะว่าฉันจะหลับละกลับไปบ้านงูที่เลี้ยงไว้ มันไข่ค่ะ มันไข่ค่ะ
แล้วทำยังไง
เราก็ต้องนั่งคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย5ฟองเนี่ยเหยียบแสนถ้าเราปล่อยไว้คือมันตาย ระหว่างเงินกับความเหนื่อยเราจะเลือกอะไร เราก็เลยรู้สึกว่า อีกเฮือกหนึ่ง <laughs> เรื่องเงินใช่ถูกต้องค่ะเราก็เลยต้องทำความสะอาดงูแล้วนึกถึงสภาพเท้าหงิกอยู่เท้ากำลังหงิกเป็นตะคริวมือก็ต้องเกร็งเพราะว่างูเนี่ยมันไม่ดุหรอกค่ะถ้ามันไม่ไข่
เรื่องเงิน
แต่พอมันไข่แล้วมันดุมากเพราะมันห่วงไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปจกไข่มันออกมาเพื่อทำความสะอาดรังงูทำทุกอย่างคือกลายเป็นว่าวันนั้นไม่ได้นอนค่ะ
เออ
วันจริงก็คือ
ยก
ป่วยไปเลย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทุกอย่างสำเร็จหมดไหมครับทั้งงูทั้งความตั้งใจของเรา
หนัง คอนเสิร์ต
ก็มันก็ค่อยๆทีละเปาะ คอนเสิร์ตพอซ้อมเสร็จปุ๊บเหมือนจะดีขึ้นมาเจองูอ่ะแย่ลงพอทำงูเสร็จปุ๊บ ก็ป่วยพอป่วยเสร็จก็โทรหาเพื่อนพอดีเพื่อนจ่ายยาเพื่อนบอกกินอย่างนี้นะสูตรนี้สูตรนี้หายพอดีคอนเสิร์ตพอดี
เออ
รับตังค์เสร็จกลับบ้าน
โอเค
หายดีเลย
<laughs> มันสำคัญตรงนี้แหละค่ะหายเลย
เอออย่างที่พี่นุกโพสที่บอกว่าถ้าเขาถ้าอะไรนะถ้าเธอร้องเพลงนี้อยากฟังเธอร้องเพลงนี้หลายคนเลยหมายถึงว่าปุ๊กกี้
เพื่อนหนึ่งคนที่
อ๋อ
อืม
ไม่ได้ขึ้น
ใช่
อ่า
คือจริงๆมันก็เป็นปมในใจอย่างหนึ่งเนาะ ในสมัยที่ ตอนที่เขามีปัญหาเนาะมันก็มีส่วนหนึ่งแหละที่เราอ่ะก็ คือยังไงอ่ะเราก็โกรธเพื่อนเรานะเอาลึกๆอ่ะลึกๆเราก็โกรธนะเพราะว่า
นุกมองกลาง
เราก็อยากจะให้เพื่อนเราอ่ะได้ในสิ่งที่ดีมีชีวิตที่ดีอะไรเงี้ยแต่พอเป็นแบบเนี้ยมันลึกๆมัน part นึงมันก็โกรธแหละแต่พอเวลาหายโกรธแล้วอะเราก็รู้สึกว่าแบบ เราก็ ยังคิดถึงและรักเขาเสมออะแต่ว่ามันก็เป็น part ที่บางทีเราพูดไม่ได้เพราะว่า ด้วยความที่เราก็ มันมีหลายด้านที่เราพูดไปแล้วมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยกับสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ลึกๆอะเราก็รักเขาแต่เมื่อวันเวลามันผ่านไปเรื่องราวทุกอย่างอะบางทีมันเบาลงแล้วอะมันก็ทำให้ยิ่งคิดถึงเขาว่าเวลาเนี้ยจริงๆแล้ว
อืม อืม
คนที่แบบ หายไปจริงๆแล้วมันควรที่จะอยู่บนเวทีนี้ก็คือเขา
ด้วยกัน
อย่างเงี้ย
ยังนึกภาพไหมคะว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าเขาเป็นอิสรภาพอยู่ข้างนอกเราก็น่าจะได้ขึ้นมาร้องเพลงด้วยกัน
แน่นอนปุ๊กกี้ต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนเพราะว่าไม่มีเขาไม่ได้เขาก็เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้มีโอกาสไปเยี่ยมบ้าง
ก็ไม่สามารถทราบได้ก็ตอนนี้พยายามจะถามก็ เขาบอกได้แต่คนที่เป็นญาติอะไรเงี้ยค่ะว่าอยู่ไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เป็นญาติกับเขาอาจจะลำบากนิดนึง
แสดงว่าไม่ได้ติดต่อกันนานมากๆแล้ว
จริงๆนานมากนะคะ
อย่างที่พี่นุ๊กบอกว่ามีปมในใจอันนี้เราได้เคยบอกกับเขาโดยตรงไหมครับว่า เรารู้สึกยังไง กับสิ่งที่เขาเลือกของเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือนุกอะอาจจะแบบเป็นนิสัยขี้โกรธเพื่อนไว้ก่อนอย่างสมมติว่า ตัวอย่างเช่นเพื่อนที่แบบฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ3วันแรกที่เพื่อนเสียเนี่ยคือโกรธเพื่อนนะด่าผีอะนั่งด่าผีนึกออกไหมเราเพิ่งจะมาร้องไห้หลังวันที่3วันที่4อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งจะมาร้องไห้ว่าเพื่อนเสียอะไรเงี้ยแต่ว่า3วันแรกเราจะรู้สึกว่ายูมีปัญหาอะไรทำไมไม่มาบอกเราทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น nature ของเราเหมือนกันแหละแบบเวลาที่เพื่อนเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกโกรธเพื่อนแหละว่าแบบทำไมทำอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันเพื่อนอ่ะคนเรามันก็ต้องรักอ่ะแล้วเขานุ้งบอกเลยว่าบุ๊กกี้เป็นเพื่อนที่ดีมากนะคะใน RS คือแบบ เป็นหนึ่งในไม่กี่คนน่ะที่แบบเรื่องน้อยไม่มีปัญหาจุกจิกปวดหัวแบบที่ผู้หญิงเขาเป็นการขี้อิจฉาใส่ชุดอะไรแต่งหน้ายังไงอย่างเงี้ยปุ๊กกี้ก็คือไม่มีอย่างเงี้ยคือไม่มีเลยปุ๊กกี้กับเดบบี้นี่คือโอ้ยศูนย์อะค่าเป็นติดลบอะไม่มีอยู่ด้วยแล้วแบบคือสุดๆของความสบายใจคือไม่ได้หมายความว่าคนอื่นไม่เป็นนะแต่ว่าเราทำงานกับสองคนนี้เยอะเราจะรู้สึกว่า สบายใจมากๆที่ได้อยู่กับสองคนนี้เนี่ย
คือถ้าตัดเรื่องที่เขาทำผิดไปเขาคือเพื่อน
ที่ดีที่สุด และไม่ใช่กับเรานะคะคือเขาดีกับทุกคน เขาเป็นอาจจะมีโลกส่วนตัวที่สูงมากๆแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ย คือเขาไม่มีปัญหากับใครในไอซ์คือเขาไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
หวังไหมคะว่าวันหนึ่งเขาจะได้กลับมาขึ้นเวทีแล้ว
ในยุค90 เหมือนเรา
นุว่าซูน เร็วๆนี้แหละเขาต้องอย่างน้อยเขาได้รับเมสเสจแล้วก็หวังว่าเขาจะมีกำลังใจ
อืมอืมอืมโอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ